มันคิดเองใช่ไหม สังเกตดูอาการรู้เห็นไหมมันรู้ของมันเอง มันเป็นของมันอยู่แบบนั้นมันชอบเป็นแบบนั้น ให้รู้มันว่ามันเป็นแบบนั้นแหละ มันไม่มีใครเป็นเจ้าของอาการนั้น นี่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ เมื่อพวกเรา ได้เข้าใจถึงอาการนั้นที่พวกเราติดอยู่มันก็ เกิดความรู้แจ้งว่า เอ้าที่เรามาจมอยู่แช่อยู่กับอาการเหล่านี้เป็นประจำเลย อ๋อทั้งหมดนี้มันไม่มีอยู่จริงเหรอเนี่ยเขาเรียกว่าเห็นอนัตตาธรรมการตื่นรู้รู้ความจริงนี้มันจะชัดเจนได้ก็ต่อเมื่อมันจะตื่นรู้ได้แบบสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อฟังเทปพระอาจารย์ เพราะเมื่อจิตมีปัญญาจับหลักธรรมได้เข้าใจหลักมันแล้วทีนี้มันจะง่ายแล้วเวลาที่จะ รู้แจ้งอาการจิตเนี่ยรู้ว่าอาการจิตไม่ใช่จิตเนี่ย รู้ว่าความคิดนึกอารมณ์อาการรู้มันไม่ใช่เราหรอกมันเป็นเพียงอาการ มันจะติดจนเป็นจริตแบบใดมันก็เป็นของมันอยู่แบบนั้นแหละ มันไม่มีใครเป็นเจ้าของหรอก พวกเราเข้าใจได้ปล่อยให้ธรรมชาติมันทำหน้าที่ของมันแล้วไม่จมไม่ยึดไม่ทุกข์กับมันได้ จบเลยพุทธภาวะเกิดโล่งมันจะเป็นเองนะ เมื่อฟังจนเข้าใจเมื่อสังเกตแล้วเห็นจริงๆจิตยอมรับความรู้นั้นมันจะขาดสะบั้นพังทลายลงเลย เห็นว่าทุกสรรพสิ่งทุกอาการมันเป็นอนัตตาทั้งสิ้นเลย นะนี่คือคำตอบของคำถาม